สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกทุกท่านนะคะ พี่พี่จ๋ากลับมาพบกับช่องปริญดาพระบ้านพระเหมานะคะ พระเครื่องแบ่งปันค่ะพี่พี่ อี พี นี้ก็น่าจะเป็น อี พี ที่ หกสิบสาม นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ พี่พี่ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจสามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สาม เจ็ด หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด เก้า หรือสามารถแอด ไอ ดี ไลน์ นะคะ ได้ที่ เค อาร์ ยู ที อี เอ ดับเบิลยู สองห้าสามสาม นะคะ หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code นะคะ เข้ามาตามรูปภาพนี้ได้เลยนะคะ พี่พี่จ๋าฝากนะคะ กดกระดิ่งช่องปริญดาพระบ้านพระเหมาค่ะ พี่จะได้ไม่พลาดนะคะ จะได้แจ้งเตือนเวลาน้อง ลงคลิปใหม่ๆนะคะ พี่พี่จ๋าหนึ่งชุดราคาเบาๆราคาแบ่งปันเหมือนเดิมนะคะ ดูให้ชอบดูให้ใช่ดูให้ถูกใจนะคะ พี่ๆแล้วค่อยโทรเข้ามาสอบถามแบ่งปันพระเครื่องกันได้นะคะ ไปกันที่รายการที่หนึ่งเลยนะคะ รายการแรกค่ะ พี่ๆน้องขออนุญาตเปิดเป็นพระกริ่งนะคะ พระกริ่งเก่าๆนะคะ โอ้โหองค์นี้เก่ามาก เป็นพระกิ่งคลองตะเคียนพี่ๆนะคะ เป็นพระกิ่งของตะเคียนด้านหลังก็จะมียันเก่ามาก แต่พิมพ์ชัดสวยนะคะ แต่พิมพ์ชัดสวยเขย่าเหมือนจะมีเสียงกริ่งนิดนึงนะคะ พี่ๆจ๋าขอในราคา สองร้อย บาทเป็นรายการที่หนึ่งค่ะนะคะ ขออนุญาตขอในราคา สองร้อย บาทเป็นรายการที่หนึ่งค่ะ พี่ๆ เอฟ ซี จ๋านะคะ ไปกันต่อรายการที่สองเลยพี่ๆ โอ้โห องค์นี้ นะคะ เนื้อหามวลสารพิมพ์ชัดลึกมากๆพี่ๆ นะคะ ท่านเป็นพระสมเด็จนะคะ หนูไม่แน่ใจ เรียกว่าพิมพ์อะไร น่าจะเป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะ โอ้โหพี่ เนื้อหามวลสารสวยๆ พิมพ์ลึกมากค่ะ นี่คือบริเวณด้านหลังนะคะ ขออนุญาตเปิดเป็นรายการที่สองค่ะ พี่ พี เอฟ ซี ท่านไหนสนใจน้องขอในราคา สองร้อย บาทเท่านั้นนะคะ แม่ค้าขอในราคา สองร้อย บาทเท่านั้นเป็นรายการที่สองนะคะ ไปกันต่อที่รายการที่สาม โอ้โห กุพนอนเก่ามาก นะคะ เก่าแต่พิมพ์ยังคงชัดลึกนะคะ พิมพ์ชัดลึกเก่าๆ เป็นพิมพ์พระนอนค่ะ พี่เป็นสายบางขุนพรหม นะคะ หลังหลังตรยาง ขออนุญาตเปิดเป็นรายการที่สามค่ะ พี่พี่ เอฟ ซี จ๋า ขอในราคา สองร้อย บาทเท่านั้น นะคะ ขอในราคา สองร้อย บาท ขออนุญาตเปิดเป็นรายการที่สามค่ะ ขออนุญาตเปิดเป็นรายการที่สาม ไปกันต่อรายการที่สี่เลย โอ้โห ท่านเป็นพระผง นะคะ คุณแม่ชีบุญเรือนค่ะ พี่พี่ เอฟ ซี เนื้อเก่ามาก พิมพ์ชัดสวยนะพี่ๆ เก่าๆสวยๆแบบนี้นะคะ พระพุทโธน้อยวัดอาวุธพี่ๆจ๋า พิมพ์ชัดสวยนะพี่ๆเปย์ให้เลยแบ่งปันราคาบูชาในราคาสองร้อยบาทเป็นรายการที่สี่ค่ะ นะคะเปิดเป็นรายการที่สี่ในราคาสองร้อยบาทเท่านั้นนะคะไปกันต่อรายการที่ห้าเลยโอ้โหพี่องค์นี้หนูไม่แน่ใจนะท่านเรียกว่าพิมพ์อะไรแต่ว่าเนื้อแบบ พิมพ์สวยมากๆพี่ๆเนื้อฉ่ำพิมพ์ลึกสวยนะคะองค์นี้มีเสน่ห์มาก นะเนื้อสวยเลยอะพี่จ๋า หนูไม่แน่ใจพิมพ์นะพี่ๆขออนุญาตเรียกเป็นพระสมเด็จรายการที่ห้าละกัน นะคะ ขออนุญาตขอในราคาเอาสองร้อยบาทพอพี่ๆนะคะแบ่งปันแบ่งปันบูชาในราคาสองร้อยบาทเท่านั้นนะคะขออนุญาตเปิดเป็นรายการที่ห้านะคะสนใจรายการไหนอย่าลืมโทรเข้ามาได้เลยพี่ๆนะคะยังไม่ถูกใจเราเราไม่ว่ากันนะคะแบ่งปันพระเครื่องกันได้ นะคะช่องทางการติดต่อยังคงเหมือนเดิมนะคะพี่ๆจ๋า รายการต่อไปขออนุญาตเปิดเป็นรายการที่หกโอ้เมื่อกี้เป็นพระพุทโธน้อยคุณแม่ชีบุญเรือนตรงบุญเติมเป็นเหรียญกะไหลทองนะคะโอ้โหดูตัวหนังสือ คมชัดสวยมากๆค่ะพี่หลังมียันอักขระ เลี่ยมตลับเงินนะพี่พี่จ๋า องค์นี้ท่านแบบเลี่ยมตลับเงินผสมนะ ขออนุญาตขอในราคาห้าร้อยบาทนะคะเป็นรายการที่หกค่ะพี่ๆขออนุญาตเปิดในราคาห้าร้อยบาทเป็นรายการที่หกนะคะ ไปกันต่อรายการที่เจ็ดเลยโอ้โหองค์นี้เป็นพิมพ์เส้นด้าย โอ้โหพี่ดูเนื้อหามวลสารวันนี้จัดสมเด็จให้ เป็นพิมพ์เส้นด้ายพี่ดู เนื้อแบบพิมพ์ชัดลึกมากๆนะคะองค์นี้เป็นตลับทองลงยาโอ้ สวยสวยองค์เนี้ยพี่ๆเก่าแต่แบบเนื้อฉ่ำแบบพิมพ์ลึกสวยมากเนื้อหามวลสาร นะคะ เป็นตลับทองฝังหมุดลงยาสวยๆหนึ่งใบแบบนี้เป็นรายการที่เจ็ดนะคะ ขออนุญาตเปิดเป็นรายการที่เจ็ดค่ะพี่ขอสี่ร้อยบาทนะคะขอสี่ร้อยบาทเป็นรายการที่เจ็ดค่ะ นะคะไปกันต่อรายการที่แปดเลยพี่ๆจะเป็นพระสมเด็จอูด้านหลังหลวงปู่โต๊ะโอ้โหน่าจะเป็นสมเด็จเยือนอินเดียหรือเปล่าพี่นะคะมีปกเหมือนปกโพอยู่ด้านบนเดี๋ยวให้ดูเนื้อดูพิมพ์กัน สมเด็จหลวงปู่โต๊ะค่ะพี่พี่จ๋า สวยมากนะคะเป็นสมเด็จหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีค่ะพี่พี่ ตัวหนังสือชัดลึกนะถ้าหนูจำไม่ผิดน่าจะเป็นสมเด็จเยือนอินเดียหรือเปล่า นะคะขอสามร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่จ๋าเปิดเป็นรายการที่แปดค่ะ ขอสามร้อยบาทนะคะเปิดเป็นรายการที่แปดค่ะพี่ๆรายการต่อไปขออนุญาตเปิดเป็นเสมาหลวงพ่อกลั่นนะคะ ขออนุญาตเปิดเป็นเหรียญเก่าๆสภาพใช้งานเก่าเก็บเลยค่ะพี่แต่เหรียญแบบสวยเก่าโบราณ นะคะเก่าเก็บยังคงความ ยังไงยังคงความเก่า สวยๆสวยแบบเก่าๆเลี่ยมเก่ามากค่ะพี่สภาพใช้งาน นะคะขอในราคาหกร้อยบาทค่ะพี่จ๋า นะคะขออนุญาตเปิดในราคาหกร้อยบาทเสมาหลวงพ่อกันวัดพญาตเป็นรายการที่เก้า นะคะเป็นรายการที่เก้าแล้วก็ไปกันต่อรายการที่สิบโอ้โหผงสุพรรณเก่ามากอะ ในบ้านนี้มาชุดนี้มีทั้งเนื้อดินมีทั้งสมเด็จนะพี่ๆสวยๆผงสุพรรณ นะคะสายเบญจภาคีขอสองร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่ๆนะคะขอสองร้อยบาทเป็นรายการที่สิบค่ะ นะคะเป็นรายการที่สิบค่ะพี่ๆ ไปกันต่อเลยรายการที่สิบเอ็ดโอ้โหหลวงพ่อเดิม องค์นี้ออกเนื้อเงินนะคะเป็นเหรียญปีแปดสอง นะคะถ้าส่องไม่ค่อยชัดยังไงต้องกราบขออภัยนะคะพี่ๆสามารถทักทายแอดไลน์ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะยินดีให้บริการนะพี่ๆจ๋านะคะเป็นเหรียญวัดหนองโพพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสองค่ะพี่ๆเหรียญตัวหนังสือคมชัดสวยนะคะขออนุญาตขอในราคาเอาหกร้อยบาท นะคะเปิดในราคาหกร้อยบาทเป็นรายการที่สิบเอ็ดค่ะ นะคะเป็นรายการที่สิบเอ็ดไปกันต่อรายการที่สิบสองเลยพี่ๆเป็นเหรียญรุ่นพิเศษ นะคะองค์นี้เป็นเหรียญวัดบ้านไร่นะคะอำเภอด่านขุนทดนครราชสีมา มีโค้ดบริเวณตรงสังคตินะคะหลวงพ่อคูณปริสุทโธโอ้โห กะไหล่ทองค่ะพี่นะคะตัวหนังสือยันอักขระคมชัดสวยนะคะเหมือนจะมี เหมือนจะมีโค้ดด้านหลังด้วยพี่ๆเป็นเป็นรุ่นพิเศษนะ ปีสองห้าหนึ่งเจ็ด นะคะจัดให้เลยในราคาหกร้อยบาทนะคะขออนุญาตเปิดในราคาหกร้อยบาทเป็นรายการที่ไม่ได้ที่เจ็ดที่สิบสองนะคะ เป็นรายการที่สิบสองแล้วก็สิบสามเปิดหลวงพ่อเงินเก่าๆให้เลยเนื้อเขียวๆเก่าๆนะคะหล่อบังคารเอาสองร้อยบาทค่ะพี่น่าจะเป็นพิมพ์นิยม เส้นจีวรชัดลึกนะคะเนื้อเก่ามากนะคะบังคารองค์นี้รายการที่สิบสาม ขอสองร้อยบาทค่ะพี่ พี เอฟ ซี จ๋า นะคะแบ่งปันบูชาในราคาสองร้อยบาทเท่านั้นนะคะไปกันต่อโสธรลงยาเลยค่ะพี่เป็นเหรียญปีพศ สองพันสี่ร้อยหกสิบรายการนี้ฝากมา ฝากมาแบ่งปันบูชานะคะใกล้สิ้นเดือนแล้วรายการฝากก็จะเยอะหน่อยพี่ๆนะคะ สวยสวยสวยมากหนูไม่แน่ใจนะเนื้ออะไรแต่รู้จักว่าลงยา เหรียญคมชัดมากพี่ปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบค่ะพี่จ๋าด้านหลังโอ้โหอักขระ คมชัดสวยมากๆนะคะรายการนี้ฝากมาเอาเจ็ดร้อยบาทแล้วกันยังคงแบ่งปันบูชาราคาถูกราคาแบ่งปันเหมือนเดิมพี่ๆสวยงดงามมากองค์นี้นะคะเจ้าของเขาเลี่ยมเก็บไว้ให้อย่างดีขอในราคาเจ็ดร้อยบาทนะคะไปกันต่อที่พระนางพญาองค์นี้หนูไม่แน่ใจตลับเงินเก่าตลับเงินหรือเปล่านะคะพี่ๆเป็นตลับปิดหลังนะคะโอ้โห พระนางพญาองค์นี้นะคะ เป็นพระทางจังหวัดพิษณุโลกนะคะพี่ๆโอ้โหมีเม็ดแร่ด้วยพี่ดูเนื้อดินแบบ พิมพ์ลึกมากอะพี่เนื้อสวยเนื้อสวยองค์เนี้ยนะคะ ขอในราคาเอา หกร้อยบาทละกันพี่ๆนะคะ ขอหกร้อยบาทนะคะ นะแต่สวยถูกใจแน่นอนพระตรงปกนะคะ องค์ที่อยู่ในคลิป นะคะ พี่ๆรายการที่สิบห้าค่ะ ขอหกร้อยบาทนะคะ ไปกันต่อเลยนะคะ ไปกันต่อที่สิบหกค่ะพี่อ่ะจัดเนื้อว่านนะคะ หนูมองว่าเป็นพิมพ์ใหญ่นะพี่ๆหนูมองว่าเป็นพิมพ์ใหญ่สองสี่เก้าเจ็ดนะพี่ๆจ๋าโอ้โหเนื้อไข่ขาวๆสวยๆองค์นี้นะคะ มองว่าเป็นพิมพ์ใหญ่เลี่ยมเก่าๆนะคะ เป็นเปิดเป็นรายการที่สิบหกค่ะพี่หลวงพ่อทวดเนื้อว่านองค์นี้ขอสี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ น้องขอในราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทเป็นรายการที่สิบหกค่ะ นะคะ ไปกันต่อสิบเจ็ดเลยพี่ๆจ๋าโอ้โห เขาเรียกอะไรนะพี่พระยืนแบบนี้ค่ะพี่จ๋าหลังหลังมีรอยจานเหรียญหล่อเก่าๆแล้วกันหนูไม่แน่ใจไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อเลยแต่ชอบความหล่อเก่าสวยๆน่าจะเป็นเนื้อชินหรือเปล่าพี่เป็นลักษณะพระยืนแบบนี้ด้านหลังมีรอยจานนะคะ นะคะขอสามร้อยบาทค่ะพี่พี่ เอฟ ซี จ๋าเป็นรายการที่สิบเจ็ดค่ะ นะคะขออนุญาตเปิดในราคาสามร้อยบาทเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะไปกันต่อสิบแปดเลยพี่พี่ สิบแปดขออนุญาตโอ้โหองค์นี้นะคะเป็นพระสมเด็จคีสิงห์สมเด็จหลวงพ่อกวยเพราะว่าด้านหลังมีคำว่าหลวงพ่อกวยกับยันหลวงพ่อกวยเก่าๆสวยๆเลยพี่พี่ เอฟ ซี จ๋า เนื้อเก่ามากแต่พิมพ์ยังคง ชัดสวยนะคะ ด้านหลังมีคำว่าหลวงพ่อกวยแล้วก็มียันหลวงพ่อกวยนะสมเด็จหลวงพ่อกวยองค์นี้ค่ะพี่เปแบ่งปันบูชาให้เลยในราคาสองร้อยบาทเท่านั้นนะคะเป็นรายการที่สิบแปดค่ะ นะคะเป็นรายการที่สิบแปด เอ่อไปกันต่อเลยพี่พี่ เอฟ ซี จ๋าสิบแปดไปแล้วนะคะสิบเก้า สิบเก้าเอาผงสุพรรณองค์นี้ด้วยละกันผงสุพรรณสององค์เลยแต่เนื้อสวยเก่าเหมือนกันค่ะพี่อุ้ยเนื้อพิมพ์ชัดเนื้อพิมพ์แบบ เนื้อสวยมาก ขอสองร้อยบาทค่ะพี่พี่ เอฟ ซี จ๋าเป็นพระผงสุพรรณเบญจภาคีเนื้อดินสวยๆรายการที่สิบเก้า อ่ารายการที่สิบเก้าขอในราคาสองร้อยบาทนะคะแล้วก็ไปกันต่อรายการที่ยี่สิบเป็นสิงห์เนื้องานะคะเจ้าของเดิมบอกมาว่าเป็นเนื้องาเลี่ยมโบราณเก็บไว้ให้สวยๆเลยนะคะองค์ใหญ่มากค่ะพี่องค์ใหญ่ แกะสวยเป็นสายหลวงพ่อเดิมค่ะ นะคะหนูบอกเลยคุ้มค่าเกินราคาต้อง หนึ่งพัน อัพอยู่แล้วแต่ว่าน้องแบ่งปันให้นะคะขออนุญาตเปิดขอในราคาเอาเจ็ดร้อยบาทละกัน นะคะเนื้องาเขาบอกมาว่าเป็นเนื้องาแล้วก็องค์ใหญ่อะพี่น่าจะเป็นสิ่งสามขวัญ นะคะแล้วก็เลี่ยม ขออนุญาตเปิดในราคาเจ็ดร้อยบาทเป็นรายการที่ยี่สิบค่ะ นะคะไปกันต่อยี่สิบเอ็ดเลยพี่ๆขออนุญาตเปิดเป็นหล่อพระกิ่ง นะคะพระกิ่งเหมือนมีคราบน้ำทองนะเป็นกิ่งไพลีพินาศ นะคะเป็นพระกิ่งไพลีพินาศ สวยเก่ามาก พิมพ์ชัดสวยนะพี่ใบหน้าชัดนะคะแล้วก็มีคำว่าไพลีพินาศด้านหลัง นะคะได้มาได้เหมาเก่ามากเก่ามากอะพี่แต่พิมพ์ชัดสวยนะ นะคะขออนุญาตขอเปิดแล้วกันพี่ในราคาเอาสี่ร้อยบาทนะคะขออนุญาตเปิดในราคาสี่ร้อยบาทพระกิ่ง เก่าๆหล่อเก่าโบราณในรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ นะคะไปกันต่อวันนี้ไม่ค่อยได้เหรียญมาเลยนะคะพี่ๆนะคะ เอ่อไปรายการที่ยี่สิบสองนะคะเป็นพระผงนะเป็นพระผงกระดูกผีค่ะพี่ๆแต่น้องไม่แน่ใจชื่อหลวงพ่อนะพี่ๆจ๋าเผื่อพี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนรู้จักนะคะพี่ๆพระผงกระดูกผีโอ้พี่ดูพิมพ์อะ เนื้อสวยมากๆพี่พิมพ์ลึกมาก นะคะพี่ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะพระผงกระดูกผีองค์นี้น้องขอในราคาเอาสามร้อยบาทพอ นะคะแบ่งปันบูชาให้ในราคาสามร้อยบาทเป็นรายการที่ยี่สิบสองนะคะ ไปกันต่อเลยขออนุญาตเปิดเป็นเตารีดเตาหล่อเตารีดองค์นี้นะคะเป็นพิมพ์ หน้าทอโอ้โหพี่ดูฐานบัวเส้นจีวรใบหน้า นะคะ เส้นจีวรฐานบัวชัดลึกสวยนะหลังตัวหนังสืออักขระคมชัดลึกเป็นแท่งเลยพี่ๆ ขออนุญาตเปิดละกันพี่ชอบถูกใจอย่าลืมแอดไลน์โทรหาโทรมาได้เลยนะคะขออนุญาตเปิดละกันรายการนี้นะคะหน้าทอน่าจะเป็นหน้าทอพิมพ์ใหญ่ขออนุญาตเปิดในราคาเจ็ดร้อยบาทเป็นรายการที่ยี่สิบสามค่ะ นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบสามแล้วก็ยี่สิบสี่ขออนุญาตเป็นพระกิ่ง พระชัยวัฒน์กิ่งพระชัยวัฒน์หลวงปู่บุญนะพี่ อันนี้หนูถามเจ้าของเขามาแบ่งปันปล่อยให้พี่ๆ เอฟ ซี นะคะตีเข้าหลวงปู่บุญพี่ๆเป็นพระชัยวัฒน์นะคะเขาเรียกอะไรนะพี่กะไหล่ทองหรือเปียกทองน่าจะกะไหล่ทองสวยสวยหนูชอบดูตรงที่แบบ สีเนี้ยแล้วสวยเปียกอ่ากะไหล่ทองแล้วก็องค์ไม่เล็กนะพี่องค์ไม่ได้เล็กแล้วก็ไม่ได้ใหญ่มากแล้วพี่ดูฐานเหมือนฐานบัวรอบหรืออะไรแล้วมีอุดใต้ฐานนะสวยมากๆค่ะพี่เป็นพระกิ่งนะคะเดี๋ยวหนูเทียบให้ดูกับ กิ่งชัยวัฒน์นะคะประมาณกันเลยนะคะพี่พี่จ๋าพี่พี่ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะคะน้องขอในราคาเอาสี่ร้อยห้าสิบบาทละกันขออนุญาตเปิดเปิดนะคะขอในราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทเป็นรายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ นะคะไปรายการที่ยี่สิบสี่แล้วก็เอาขอสี่ร้อยห้าสิบเนาะแล้วก็พระกิ่งเก่าๆฐานบัวรอบหนูไม่แน่ใจว่าเป็นพระกิ่งเฉลิมพลหรือเปล่าเป็นกิ่งเก่าๆละกันพี่รอเก่ากิ่งโบราณเลี่ยมตลับจิวเวลรี่ไว้ให้อย่างดีนะคะฐานบัวรอบชัดสวยพี่ ใบหน้าชัดสวยนะ ขออนุญาตขอในราคา สี่ร้อย บาทเท่านั้นนะคะ น้องแบ่งปันให้เลยนะคะ ในรายการที่ ยี่สิบห้า ในราคา สี่ร้อย บาท พระกิ่งเก่าโบราณสวยๆ ยี่สิบห้า ขอ สี่ร้อย บาทนะคะอ่ะ ไปกันต่อเลยค่ะพี่ๆ ยี่สิบหก นะคะ ยี่สิบหก โอ้โห องค์นี้พี่จ๋า รูปหล่อหลวงพ่อเงินพี่ดูเนื้อ เนื้อสวยมากๆ องค์เนี้ยพี่ๆ ดูสามชายสวยๆ หนูไม่แน่ใจเรียกว่าพิมพ์นิยมหรือพิมพ์ขี้ตา แต่ว่าองค์นี้เนื้อใช้ได้เลย ฟอร์มพิมพ์ชัดสวย เส้นจีวรนะคะ เลี่ยมตลับเงินผสมค่ะพี่จ๋า นะคะ ขออนุญาตเปิดในราคาละกันพี่ ห้าร้อย บาท เป็นรายการที่ ยี่สิบหก ค่ะ ขออนุญาตเปิดในราคา ห้าร้อย บาท เป็นรายการที่ ยี่สิบหก นะคะ แล้วก็ไปกันต่อรายการที่ ยี่สิบเจ็ด เลย โอ้โห สมเด็จอีกสักหนึ่งองค์ อืม องค์นี้เนื้อเก่า เนื้อสวย เนื้อสวย พิมพ์ลึกมากค่ะพี่ เนื้อหามวลสาร อยากให้ดูความลึกของพิมพ์เนื้อสวยๆนะคะ สมเด็จวัดระฆัง แล้วก็นี่คือบริเวณด้านหลัง เป็นรายการที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ นะคะ ขอในราคา สามร้อย บาทค่ะพี่นะคะ ขอในราคา สามร้อย บาท เป็นรายการที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ แล้วก็เพราะเงินเก่า อันนี้ได้บ้านมาเลย เขาไปเลี่ยมเก็บไว้ เป็นเลี่ยมกระเช้าพี่นะคะ เก่ามากอะ หนูไม่เคยเห็นนะ นะคะ เป็นเลี่ยมกระเช้าเก่าๆ เนื้อออกเนื้อเงินเลยพี่ๆ น่าจะเป็นพิมพ์ขี้ตา นะคะ เป็นหล่อเลี่ยมกระเช้าโบราณ แล้วไปเลี่ยมเก่าเก็บไว้อย่างดี อีกชั้นหนึ่งเลยนะคะ เป็น น่าจะเป็น พิมพ์ขี้ตาพี่เอาเนื้อออกเนื้อเงิน องค์นี้ขอ สามร้อย บาทพอค่ะพี่ เปย์ให้เลยค่ะ ราคาแบ่งปันขอ สามร้อย บาท เป็นรายการที่ ยี่สิบแปด ค่ะ นะคะ เป็นรายการที่ ยี่สิบแปด ค่ะพี่ๆ แล้วก็ไปกันต่อ ยี่สิบเก้า นะ ยี่สิบเก้า จะเป็นหลวงพ่อพระปิตาหลวงปู่แก้ว หนูไม่ทราบนะว่าเรียกว่าเนื้ออะไร แต่ว่า เนื้อเก่าอะ รักเก่าๆแห้งๆอะพี่ๆ ดูเนื้อดูพิมพ์ นะคะ พี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะคะ น้องแบ่งปันบูชาให้เลยในราคา สี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะพี่ นะคะ หลังแบบเนื้อเนื้อสวยมาก นะคะ รักเก่าๆแห้งๆ พิมพ์ชัดลึกนะ นะคะ ขออนุญาตเปิดในราคา สี่ร้อย บาท เป็นรายการที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ นะคะ เป็นรายการที่ ยี่สิบเก้า ไปกันต่อเลย รายการไหนดีพี่พี่จ๋า ยี่สิบเก้า ไปแล้ว สามสิบ อ่ะ เป็นมีดหมอแล้วกัน นะคะ เป็นมีดหมอ มีดสาลิกาพี่นะคะ เป็นมีดสาลิกา อันนี้หนูเปย์ให้เลยนะ นะคะ น่าจะได้มามากมายกว่านี้แน่นอน แต่ว่าอยากแบ่งปันลูกค้า เอฟ ซี ของน้องที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ เป็นมีดสาลิกาหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ เอา สามร้อยห้าสิบ บาทพอ นะคะ เอา สามร้อย ดีกว่า ขอ สามร้อย บาทพอค่ะพี่ ราคานี้ไม่ได้แน่นอน แต่ว่าน้องแบ่งปันบูชาให้สำหรับ พี่ๆ เอฟ ซี ที่ติดตามนะคะ หรือลูกค้าใหม่ใครได้ไปก็โชคดี ขอ สามร้อย บาทค่ะพี่ เป็นรายการที่ สามสิบ ค่ะ นะคะ เป็นรายการที่ สามสิบ ค่ะพี่พี่จ๋า แล้วก็ไปกันต่อเลย นะคะสามสิบไปแล้วนะคะ รายการที่สามสิบเอ็ดเป็นพระขุนแผนบ้านกลางเก่าๆค่ะพี่อ่ะท้ายๆรายการจัดโปรโมชั่นให้อีกสักหน่อยนะคะเป็นหนูมองว่าเป็นพระขุนแผนบ้านกลางนะพี่ แต่เนื้อเก่ามาก เหมือนมีเม็ดแร่ด้วยหรือเปล่าพี่ๆขุนแผนสวยๆเก่าๆองค์นี้เปย์ให้เลยสองร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ขอในราคาสองร้อยบาทค่ะพี่ๆเป็นรายการที่สามสิบเอ็ดค่ะ แล้วก็จัดต่อเนื่องรายการที่สามสิบสองค่ะพี่ๆเป็นเหรียญหลวงพ่อพระอาจารย์นำแต่ว่าค่อนข้างสะท้อนแสงไฟนิดนึงเนาะเพราะว่าเป็นเลี่ยมกันน้ำวัดดอนศาลา นะคะอันนี้ได้เหมามาแบ่งปันบูชาให้ท้ายรายการนะคะพี่ๆจ๋าถ้าหนูจำไม่ผิดน่าจะเป็น อี พี ที่หกสิบสามไหมแม่คะไม่ค่อยจะจำ อี พี เลยต้องกราบขออภัยนะคะเหรียญออกเนื้อเงินหรือเนื้ออะไรอะพี่แต่เหรียญคมชัดสวยนะแต่ว่า อาจจะแบบมองผ่านกล้องไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ต้องกราบขออภัยด้วยนะคะเป็นรายการที่สามสิบสองค่ะพี่เอาสามร้อยห้าสิบบาทพอนะคะแบ่งปันให้ในราคา สามร้อยห้าสิบบาทค่ะพี่ๆจ๋าเป็นรายการที่สามสิบสอง นะคะเป็นรายการที่สามสิบสองไปกันต่อหล่อพระปิดตาเลยพี่ๆโอ้โห นะคะเลี่ยมตลับจิวเวลรี่ไว้ให้อย่างดีหนูไม่แน่ใจตีเป็นหลวงปู่เอี่ยมหรือหลวงปู่นาคนะแต่เนื้อออกเมฆสิทธิ์เมฆพัดมีคราบเก่าเส้นนิ้วมือชัดนะคะ เส้นนิ้วมือชัดหลังยันแบบนี้เลยนะคะ นะเปให้อีกเหมือนกันค่ะพี่ๆขอเอา ขอสามร้อยบาทละกันพี่ๆ เอฟ ซี จ๋าเป็นรายการที่สามสิบสามค่ะ นะเป็นรายการที่สามสิบสามขอสามร้อยบาทเท่านั้นนะคะแล้วก็จะมีแพะ นะคะแพะเขาควายหลวงพ่ออ่ำสามสิบสี่ค่ะพี่อุ้ยมีรอยจานองค์ใหญ่ อันนี้หนูก็เปให้เหมือนกันนะคะขอสามร้อยบาทพอ นะคะขอสามร้อยบาทพอค่ะพี่ดูให้ชอบดูให้ใช่ดูให้ถูกใจรับพร้อมรับนะคะพี่พี่จ๋าตัดสินใจให้ดีนะคะก่อนรับแบ่งปันบูชาไปนะคะพี่พี่ นะคะน้องมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะพี่พี่จ๋า โทรเข้ามาได้เลยสนใจรายการไหนนะคะแพ้สามสิบสี่ค่ะพี่ไปให้แบ่งปันบูชาในราคาสาม ร้อยบาทเท่านั้นนะคะในราคาสามร้อยบาทแล้วก็ไปกันต่อที่เสมาหลวงพ่อทวดรายการที่สามสิบห้า สามสิบห้าจะเป็นเหรียญใต้ร่มเย็นค่ะพี่ๆนะคะเป็น หลังอาจารย์ทีมหลังครูวิสัยโสพลนะคะเป็นเลี่ยมตลับเงินผสมพี่ๆเดี๋ยวให้ดูตัวหนังสือก่อน เหยียบน้ำทะเลจืด อันนี้ก็เปย์ให้อีกเหมือนกันนะคะ เป็นเหรียญใต้ร่มเย็น เอาสามร้อยบาทพอนะคะ หนูได้มา หนูน่าจะได้มามากกว่านี้ แต่ว่าเป็นโปรโมชั่นท้ายคลิปละกันนะคะ อยากแบ่งปันพี่ๆทุกๆคลิปนะคะ ขอในราคาสามร้อยบาทเป็นรายการที่สามสิบห้าค่ะ นะคะ เป็นรายการที่สามสิบห้า เอ่อ ไปกันต่อที่สามสิบหกนะ สามสิบหกจะเป็นพระดวงเศรษฐีเสาห้านะคะ พระผงหลวงพ่อปุ่มหมุนค่ะพี่ๆนะคะ ปุ่มหมุนวัดบ้านจาน โอ้ย คมชัดลึกมากๆพี่ๆ พิมพ์ชัดลึกนะ อ่า เป็นดวงเศรษฐีหลวงพ่อปู่หมุนค่ะพี่ วัดบ้านจานนะ น้องขอในราคาเอาสามร้อยบาทนะคะ เป็นรายการที่สามสิบหกค่ะ นะคะ เป็นรายการที่สามสิบหกนะคะ แล้วก็ไปกันต่อที่สามสิบเจ็ดเลยพี่ๆ เป็นเหรียญเสือบินนะคะ สายวัดกาหลง มีเสืออยู่ด้านล่างนะคะ เนื้อออก ไม่แน่ใจเนื้ออะไรเนี่ย ออกเนื้อเงิน มีโค้ดบริเวณตรงสังคติด้วยค่ะพี่ๆนะคะ พระครูธรรมสุนทรนะคะ เป็นหลังยันตะกร้อ เหรียญหลวงพ่อสุดเสือบิน เอา สี่ร้อยบาทพอนะคะ แบ่งปันให้เป็นรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ เป็นรายการที่สามสิบเจ็ดค่ะ พี่ๆจ๋านะคะ สำหรับวันนี้สักสามสิบเจ็ดรายการนะคะ พี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจรายการไหนนะคะ อย่าลืมโทรเข้ามาได้เลยนะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ พี่ส่งตรงถึงหน้าบ้านเลยนะคะ แค่จ่ายเงินพี่ๆพนักงานก็ได้รับของสวยๆตรงปกตรงตามคลิปแน่นอนนะคะ พี่ๆโทรเข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สาม เจ็ด หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด เก้า นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดกันนะคะ พี่จ๋า พี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนปิดก่อนได้ก่อนนะคะ ฝากเมตตาอุดหนุนน้องได้สำหรับ อี พี นี้สวัสดีค่ะ